มาค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ เปิดภาพรวมดวงความรักนะคะ ประจำวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนนะคะ ปีหกเจ็ดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ถ้าตรงใจให้พิมพ์ Emotion หัวใจสี่ดวงเข้ามาใต้คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดบ้านเขียวนะคะ เอ ดอท เมย่า สองสี่หก นะคะ แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวจะแม่นยำแล้วก็สามารถเจาะลึกได้ในทุกๆเรื่องนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะสำหรับ ดวงความรักของคนวันจันทร์นะคะ เริ่มจากคนโสดก่อนเลยเนาะ คนโสดนะคะ จริงๆแล้วคนโสดเนี่ย โดยรวมแล้วอ่ะ คนวันจันทร์เนี่ย เขาก็จะมีความแบบ เป็นเหมือนกับว่าชอบอยู่กับเพื่อนเนาะ ชอบอยู่กับเพื่อนฝูง แก๊งเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย มีการแบบ อ่า แฮงเอาท์กัน มีการแบบปาร์ตี้กัน สังสรรค์กัน เจอกัน อาจจะเป็นสังสรรค์หรือว่าพบปะเจอกันในกลุ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็อาจจะมีการแบบพบปะ กับคนในครอบครัวก็ได้นะคะ หรือว่าพบปะกับคนที่เหมือนเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ไม่ได้เคย เขาเรียกว่าไม่ได้เจอกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เหมือนตัวคุณเองอะ จริงๆแล้วอะเหมือนตัวคุณอะ แอบมองเนาะ หรือว่าแอบชอบอะไรอะ เกี่ยวกับคนในกลุ่มเพื่อนเนี่ยแหละ เออ มันมีความเหมือนกับว่า เออ ชอบคนคนนึง แต่ว่าเหมือน เก็บไว้ในใจก่อน ขอดูไปเรื่อยๆว่าแบบ เออ คนนี้โอเคไหม แต่ว่าตัวคุณเองอะเหมือนกับ มองแล้วแหละว่า เฮ้ย คนนี้คือโอเค เหมือนกับเขาเรียกว่าพูดจาดี มี mindset ดี ว่าชอบช่วยเหลือ ชอบแบบเป็นคนที่แบบ support อืม แต่ด้วยนิสัยตัวคุณเองอะ คือตัวคุณก็ติดแบบ คือไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเป็นคนขี้เกียจนะ แต่ว่าเป็นคนเหมือนกับว่าแบบเออเหนื่อยๆเหนื่อยเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันอาจจะด้วยเรื่องของการที่คุณอะทำงานมาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ เหมือนกับงานมันค่อนข้างที่จะหนักอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวคุณมันก็เลยแบบมีความอ่อนล้า มีความแบบเพลียอะไรเงี้ย เหนื่อยจากการที่แบบคุณทำงานมา คุณก็เลยยังไม่ได้เหมือนกับมีการโฟกัสในเรื่องของคู่สักเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะมีคนของใจอยู่ สำหรับความนะคะ มีคู่ คนมีคู่นะคะ คนที่มีคู่เนี่ยคือเหมือนกับตัวคุณเองอ่ะค่อนข้างที่จะเหมือนกับ อยากที่จะทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกับแฟนเนาะ เช่นเหมือนกับไปกินข้าวนะคะ ไปดูหนังนะคะ ไปท่องเที่ยวแล้ว หรือว่าไป คาเฟ่อะไรต่างๆอะไรเงี้ย เหมือนกับว่า อารมณ์เหมือนกับว่าแบบ อยากให้แฟนแบบ มาอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ย หรือว่าอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยเนาะ ค่อนข้างที่จะเอาจริงหรือเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะเหงานิดนึง มีความแบบรอคอยแฟนเหมือนกันนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย ตัวแฟนก็คือเหมือนกับว่าอาจจะแบบมีความยุ่งอะยุ่งในเรื่องของงานเนาะอาจจะแบบเขาโฟกัสในเรื่องของงานนะคะในช่วงช่วงเนี้ยช่วงหนึ่งถึงสิบห้ากันยาเหมือนแฟนก็จะโฟกัสแต่เรื่องของงานมากกว่า ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันเหมือนกับตัว ตัวคนมีคู่อะคือมันเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณหรือเขาอะอาจจะเป็นแบบ เหมือนทำอะไรได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วเหมือนจัดการงานทุกอย่างได้ดูแลตัวเองได้นะคะเขาก็เลยเหมือนกับ คือคือไม่ใช่ว่าไม่ได้สนใจนะเหมือนคนมีคู่คือเหมือนกับว่าต่างต่างฝ่าย ต่างเหมือนกับอีกคนนึงก็จะโฟกัสเรื่องงานนะอีกคนก็คือเหมือนกับว่าก็รอคอยที่จะแบบ เหมือนทำกิจกรรมร่วมกันแบบอาจไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงหรือว่าแบบ เหมือนอยากให้ใส่ใจ ตัวคุณมากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะมีเรื่องที่จะทำให้คุณเหมือนกับอยาก move on เหมือนกันไปข้างหน้าเนาะ นะคะแล้วก็ไอ้เรื่องที่มันค้างคาเรื่องที่มันแบบเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนคุณก็จะคุยกันได้ลงตัวแล้วก็อาจจะมีการแบบ move on ไปข้างหน้าคร่าวๆของคนวัน จันทร์ เกี่ยวกับความรักก็จะประมาณนี้นะคะ